สวัสดีครับวันนี้นะครับผมรองเดี่ยว จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ วันนี้รองเดี่ยวมีโอกาสนะครับเอาควายมาส่งนะ ของบ้านของน้องมิ่งนะครับอยู่ที่บ้านเข็กน้อย ตำบลเข็กน้อยนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับแล้วน้องมิ่งก็มีควายตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับมาเปิด ครับเป็นควายลูกบ้านๆนี่แหละครับแต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะท่านผู้ชม เป็นควายตัวผู้นู่นแหละครับ ควายก็อายุมากแล้วล่ะครับ 4-5 ปีแล้วแหละนะควาย อายุมากแล้วล่ะแต่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับเป็นควายผู้ เป็นราคาเนื้อแหละท่านผู้ชม เป็นราคาเนื้อเป็นควายเนื้อ วันนี้น้องมิ่งก็จะ เปิดนะ ซื้อเข้า1ตัววันนี้ผมมาส่ง ครับแล้วก็จะเปิด1ตัวอ่ะ ดูรายละเอียดกันท่านผู้ชม ไม่ได้ออกจากคอกนะครับไม่ได้ออกนะ เอาแบบบ้านๆจริงๆวันนี้ เป็นควายตัวผู้นะนี่อ้วนอยู่ ขี้ตมเลยนะท่านผู้ชม บอกแล้วว่าช่องผมก็จะถ่ายประมาณนี้แหละนะเอาแบบบ้านๆบ้านจริงๆ นะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางท่านไม่มีเวลานะ ไม่มีเวลาที่จะเอามาขัดเอามาแต่งเอามาอะไรนะนี่ ครับ ก็ ไม่ได้สูงอะไรมากนะแต่ว่าเนื้อหนังเข้ามาเนื้อหนังดีนะครับ สูงไม่ถึง140นะท่านผู้ชม130กว่าๆครับ อ่ะ ควายก็ประมาณ5ปีแหละครับ เอาเปิดไว้ ให้ต่อรองนะสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ เปิดไว้ 40,000 ถ้วน ท่านผู้ชม 40,000 ถ้วนควายอยู่ที่บ้านเข็กน้อยตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นควายของน้องมิ่งเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ที่ ใต้คลิปแล้วก็ไว้ที่ปกนะที่ปกหน้าปกเลยนะ ถ้าสนใจก็โทรมา เรื่องของเนื้อหนัง ไม่ต้องห่วงอ้วนนี่คอดูคอท่านผู้ชมคอ เป็นราคาเนื้อแหละนะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องมิ่งได้เดี๋ยวเบอร์โทรผมลงไว้ใต้คลิปมีตัวเดียวครับท่านผู้ชม นะ มีตัวเดียว ส่วนใหญ่น้องมิ่งก็ซื้อควายเข้านะผมเอามาส่งวันนี้ก็เลยถือโอกาส ถ่ายตัวนี้ว่าจะเปิดตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ ทวนรอบสุดท้าย สูงประมาณ130กว่าๆครับควาย5ปีโดยประมาณนะ5ปีกว่าๆนี่แหละประมาณ เนื้อหนังดีนะครับ เป็นควายตัวผู้ เปิดไว้ 40,000 ถ้วน เป็นราคาเปิดสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ครับเอาวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสวัสดีครับ